เป็นข่อยเนี่ย
เดี๋ยวเลี้ยงงัวคือเก่าเอาเมียมาอยู่เฮือนก็ได้หมดเอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดีสู้คู่สุคนสู้หม่องสู้บอล
แล้ว
สบายดียามเช้าๆพี่น้อง
สบายดี
น้องมอสพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุงมาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นปะลุงไอ้มื้อนี้
ดำก็ได้มาดำ น้องมอส
แม่นปะลุงเกี่ยวก็ได้มาเกี่ยวปะลุงเอ้ย
เออ บุแล้วบัดกินก็ได้มากินคือเก่าแล้ว
โอ้ยกินซื่อบ่ยากหรอก
บ่ยากมันบ่
แม่น
โอ้ตัวเกี้ยวนี่ยากกว่าเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็น้องมอสกับน้องเยี่ยมพี่น้องเอ้ยสองไอ้น้อง เพิ่นมาซอยห้องเจ้าห้องขันได้เลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
ห้องเจ้าห้องขันได้เลย
ถือว่าเรือลายเติบลุงตัวเรือตัวบ่สุก
นี่ซ้ำห้องอ่าวนี่หรือว่าสุกกว่านี้
ช่ำนี่แหละลงน้ำนะ
เออ
สุกกว่านี้บ่
บ่
บ่ได้เกี่ยวสิหาให้ลุงมันมันเรือกระเทินพอมอสเราบ่เกี่ยวก็สร้าง
อืม
เหลืออยู่สองให้สามให้นี่แหละ
กระเทินบ่
ให้น้อย
เฮ้อแล้วว่าสมเกี่ยวมือก่อนนะ
เรียบร้อยผ่านเรียบร้อยไปลุงเอ้ย
ปาดเถอะ เพิ่นก็เลยพากันมาซอยอ่าวซอยอ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นไงเกี่ยวเขาอ่าวพักอยู่บ่นี่
คักคักลุงเอ้ย
งามบ่
โอ้ย งามกว่าฮอดนั่นน้องมอสอีกไปลุง
งามคือผู้เจ้าเนาะถ้าเข่าผู้ใดโอ้ย
โอ้ยผู้เจ้าก็บ่ปานใดดอกลุงเอ้ย
<laughs> ทางนี้ก็ย่าน้องโตโน่พี่น้องเอ้ย ไม่แท้ก็เกี่ยวเข่าเจ้าของอยู่ได้แต่ว่า แต่ว่ามาซอยร้านว่าซั่น ขอบใจหลายๆป้าเอ้ยขอบใจหลายๆพี่ น้องเยี่ยมทั้งนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
หาน้องโตโน่ก็มาซอย ว่าเกี่ยวเข่าจักมือหรือป้าเกี่ยวของเจ้านี่
สองมือ
สองสามมือแล้วบ่ อืม เกี่ยวเขาเจะคล้าของกระทุดมาซอยเฮ็ดได้ไรอยากซอยร้านเพิ่นว่า น้องมอดกับเขาซุกกะยังอยู่น้องมอดก็ได้หากอยากมาซอยอ่าวว่าซั่น ย่านอ่าวบ่แล้วเพิ่นว่า
แม่น
ปีนี้ก็ถือว่า ธรรมดาใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเขาก็ได้บ่ค่อยมีหญ้าปานใด ปีแล้วเฮาดำแล้วแม่ แดดมาใส่แล้วอีกอย่างก็เฮาดำแต่อัน เมื่อปีแน่บ่เลยได้ปีแล้วจะว่าหญ้าหลาย ปีนี้ก็ถือว่าคักอยู่เด้เนี่ยเขาเนี่ยก็ได้เรื่องอยู่ น้องมอสก็บินมาตั้งแต่เด็กๆเลย ใกล้
คือแต่เศร้าลุงเอ้ย
ตื่นแต่เช้าพู
ได้ไปแต่งตู้พุ่นเลยอันนั้นแน่
เออ
โอ้ย
<laughs>
ผู้เมื่ออยู่เยี่ยมลูกออกไปแต่งตัวได้มันได้นะบ่อยากลุก
บ่มือมือคืนนี่นะเออมือคืนวะมือวานเนี่ยนอนบ้านบ่จะวานคอยมาแล้วพ่อนะ
นอนบ้าน
มันบ้านคือเมื่อนั่นแหละ
เออมาเขานอนบ้านชั่วมือบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อ
ตู้คนก็ว่าบอกมันก็เข้ากับบ่ทันกัน มาไปตัดเข่าให้บักใช้มือ
เออก็ยาแล้ว
ใครจะว่าซอยหลานอยู่คนละ
อืม
อันอยากมากจ้ะ
หักสุกหลายแล้วบ่ปะ
ของใคร
<coughs> ข่าวชุมเจ้านะ
เออ
เดี๋ยวเรียกลงไปก็หน่อย
ทุกแน่ลูกกระบอกทุกไปได้
อืม น้ำมันสุกคักเนาะ น้องเฮานี่ตี้ผมดูนี่ใบอันนี้จนขอบพี่น้องนี่นี่ เขาเจ้าเอื้นใบวีใบวีเขานะ นี่จนเหี่ยวเลยซ้ำนี่พอดีเนาะแต่ทั้งลุ่มเด่นบ่พอดีพี่ ทั้งลุ่มนะแถวพายนะมันขอบเลยได้ มันดอกแล้วแถวลุ่มนะ <coughs> ทีมงาน กาวาสิมาซอยอยู่มือนี่ซุ่มเบาต้าเบาลุงสงสัย แต่ว่าเบามิดนี่สงสัยติดภารกิจมือนี่
เอา
เข้าโรงเรียน <laughs> น้องเยี่ยมก็สิเงียบเงียบเงาเงาในจังน้อยเนาะ
ว่าเยี่ยมทอดแห้งตัวเข้ามาวัดว่าเกี่ยวเขา
พ่อแม่นั่นได้ปะลุงไง บอกคนแล้ว
ดูไอ้หยิบมาหาอีไหนลมก็เบิดขึ้นน้องวัดมาตะดินกูสาวก็ยังลมกันอยู่บนลม่
อาที่โท
โอ้
เอาเลยเด้อพี่น้องเอาเลยเด้อน้องมอสมาเผาเอื้อยแล้วบาด
ว่านี่น้องมดนอนยังบ่ทันทราบอยู่เว้ยว่ะกระดอกอันนี้แถวว่าสาร
เออ
เขาเช้าจากแก่นอาเยี่ยม
เอาฮะเอา เดี๋ยวอาจะเอาขวดมาใส่ ล้มกันเมิดคืนน้องมอสว่าอาทิโท
ว่ามันเป็นลูกชายยัง
น้องมอสว่าน้องมอสมาตะลิน
หยอกกันได้ว่านอนฟันดีเด้อฟันดีเด้อโอ้ยอยากนอนเด้อบ่อยากนอนเด้อว่าสั่น
<laughs> ยังบ่อยากพันอยู่
แม่น
<laughs>
อย่าไปเผานะวัด
ถือน้องมอส
ช่วงโควิดเนี่ย
เผาแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้ยก็ได้
นอนดึกตื่นเช้าได้เอา
น้องวัดพาน้องเงียบแล้วปะลุงเอ้ย
นอนดึกตื่นเช้าออก
บ่ได้เกี่ยวเขาก็ว่าเกี่ยวเขาว่าสั่นอยากให้น้องมิดมานะ เอาแล้วว่าสั่น
บ่แม่นได้ปะลุงเอ้ย
บ่แมนบ่แมนว่าสั่น
ตอนเช้าน่ะน้องแย้มเกี่ยวอยู่แต่ว่าตอนแรกน้องเงียบบ่ได้เกี่ยวปะลุงเอ้ย
อืม
อ้าวเป็นตัวเป็นตัวตอนแรก
นะ <laughs>
บอกคนแล้ว ว่า บ่ได้เกี่ยวกับเขาแต่ว่าหยอกคนซื่อๆปะลุงเอ้ย
อันนี้ก็จะเป็น คนเสิร์ฟน้ำ จอดไว้นี่แล้วอย่าอยู่ลงดอกน้ำแข็งเลยครับ ช่วยๆจะเอามาเด้อ ตอนนี้ยังกินได้อยู่ยัง
คือผักไปเผาเม็ดไปเนี่ย
เปิดกล้องก็ดีเลยกำลังกล้องเนาะ
เผาอ้ามเล่าไว้เด้อมิน
ฮะ
เปิดกล้องเลยกำลัง
ได้เผาแล้วปีนี้จะบอกว่าเผางาม
เออไปไปจะให้
ให้เทิงหรือเปล่า
อืมเรื่องเลย
อืม
ให้คนน้องอีอายเนี่ยลงเลย
ก้นน้องกันดึกเลยบ่ มันสิฮอดขันได้มือนี่นะ คนเลยอยากเกี่ยวตามทางนี่นะก่อนนะ
เกี่ยวผ้าอยู่สุดๆนะ
แถวพายแล้วก็วางทางนี่นะมองสิเอารถ
แล้วแต่
สมมติว่าเขาเกี่ยวบ่ได้หลายกับผู้อื่นมันได้หื้อมันได้เอารถลงเด้
เกี่ยวพัดมัน เกี่ยวถ้าเกี่ยวถ้าได้ก็เกี่ยวได้กว่า
ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องมีเมฆเป็นบางส่วนอยู่มีคู่อยู่มื้อเช้านี่จังว่าย่านนะ
คนโต เกี่ยวไปเกี่ยวบ้างกับคนโตกว่าหญ้ามัน
อืม นั่นแหละป้าเอ้ย
ฝนตกกี่หมู่บ้านนี่
เออคนโต
ตกได้ทางน้ำบ่ได้ตกบ่เยี่ยม
บ่ได้บ่ได้ตกได้
เออ พูดอย่าหงเกี่ยวผักห้องพู
นี่ขาครบขาเขาด้วยอ่ะ
วันนี่ น้องมอสจะกินป่นกบว่าซั่น
ได้ตก
จัดให้กินง่ายน้องมอสเลี้ยงง่ายเนาะ
ตัวนี้เขาเขาอ้วนบ่
แม่นเขาไอ้อ้วนได้ให้เดียวนะ มันก็เจ้าขันให้นึงไง
เกี่ยวสบายแล้วเขาเนี่ย
อืม นักมือหย่อนๆแล้วเนาะป้า
ได้อะสั่ง ไม่หมอ จ่ายถ้ามาเกี่ยวหนาไปจ่ายเมื่อ
อย่างว่านั่นที่ภาษาแล้วเนาะ
ยังบ่ทันมีไผกินเลย
อิ่มแล้ว น้องว่ากับพ่อหอมปาก
เออได้น้องงัวแหละ
เออได้ก็เถอะ
โอ้คือหมานแท้ งัวเถิกย่างดีเพิ่นว่า
ใช่ตัวแม่
เฮาเลยได้แต่งัวเถิกมาเปลี่ยนเอางัวแม่เฮาเด้อ มันใหญ่แล้วมาเปลี่ยนเอาของเฮาดึงงัวแม่ เฮาดึงงัวเถิกเฮานะ บักเถิกเจ้าคันอยากได้ก็มาเปลี่ยนเอางัวแม่เขาก็ได้ บักเถิกตัวใหญ่นะ
ตัวโน่คนไม้ไว้แล้ว กูบ่เรียกแห้งไม้เอา ผักตัวนี้เนาะ
อืม
ให้เดียวเกือบบ่แล้วเพราะว่า
ให้เดี๋ยวตรงนี้
หลัดมึงมันกันพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมันงาม
แต่ยักสอบก็มอดจะปั้นนะ ปั้นเข่าวันเนี่ยบ่
ก็หาสอบ
เช้าหาสอบเลยโอ
มันก็
้
ต้องค่อยกี่ล้านเหมือนกัน
อ
งานืสิเบิดถุง
ม เอา งานสิว่าทงแหละ
แม่น
ห่วยว่าสร้างว่าแท้ ที่ได้ หอนหาทิพสอบอยู่บ่ซะ
โอ้ยจักขนาดสิบสอบอะบุญอี
แนวนั้นบ่หมด
แต่ที่ช่วงบ่มีรถไถนะลูกเอ้ยแปดสิบกว่า
เอา มันบ่ได้รถไถแล้วเขาบ่งามบ่เดี๋ยวนี้
ขายถิ่มกับ
ขายรถไถออกคะเนี่ย
ซื้อรถเก๋งมาบ่
<laughs> เขาบ่งามว่าซั่น แต่บ่ทันอันมีรถเจ้าของเนาะผัดเขาผัดได้ปีละเจ็ดแปดสิบบ่หมดมันบ่ทันแล้วบ่จัก เขาบ่ทันแล้ว
มันทำอะไรแล้ว
อืม
น้องมดตัว
อืม บ่ทันแล้วก็สิให้ได้หลายก็บ่ได้หลายแล้ว
เขาลูกเอ้ยเขาเลยสิบ สิบสี่สิบห้า
บ่มื้อหน้าอัน ขึ้นขึ้นนี่ไอ้มิตรเว้าให้ฟังว่า ไปปักซองน้ำกันมื้อน่ะจักคนมื้อน่ะ
แต่นู่นได้
มีช็อตเด็ดไอ้มิตรว่า <laughs>
ขึ้น
ไอ้มีดมาบักเด็กได้จะในเมือ
เขาพาไปดินสาวเอาซาน
ว่า
ฮะ
ไปจะค้นมือนะ
มือใด
มือไปปักซ่องอ่ะแหละ
มือไปปักสองไปซื้อสภานี่
อ่า
จัก
ในลายได้มือนะ
โอ้ยจะลิ้นใต้บกคุ้มทำปลาลุงเอ้ย ป้ายหลุดมาจะลิ้นขาว
อันเน็ตอ้อนกับ
เป็นยังกะลิ้นขาว
ไอ้ดู
เขาพาไปกิน
คล้ายคน
ผัดกะเพรา กินแล้วอยากกลับมาได้หรอ ผู้สาวเรียกทางไหนก็มีแต่ผู้สาวเลยก็เลย
บ่กล้าคาย
แม่นเบาต้าเห็นไงกากลงลงเบิดกลงเบิด เฮ็ดคือบ่โหลดแล้วจากไหน
เห็นแล้ว โมมิดว่าคืนนี่แล้วลุงว่าจะเจ็บท้อง แม่นลีเลยลุงเธอวะอ่าเขามันฮ้อนว่าซั่นเขาพัดกะเพราก็สดใส่เต็มบวงโลดว่าซั่น งัดเขาเต็มปากก็ห้วยสิคายก็บ่กล้าคายว่าซั่นผู้สาวเต็มห้านอยู่ เลือดๆๆลงเลย
เบิดเลยลุงเอ้ย มาน่ะกิน
โอ้ยเดี๋ยววัดวะ
สามมื้อยังได้กินข้าวเสะ
โอ้กินข้าวบ่แซ่บสามมื้อเลย
ก็กินแล้วก็ยังก็อยู่ซื่อๆอยู่
อืมห้องมันลวกลิ้นเนาะคันสิคายก็บ่กล้าคายน้องมอสเอ้ยพี่น้องเอ้ยก้มลงติเจ้าก็ได้ก้มคายปกลงลุ่มบ่ เฮ็ดติก้มลงเล่นโทรศัพท์เด้อ
แล้วคงมันเป็น เอาชายางนี่ ที่กระเบื้องว่าพี่
อืมไว้กระเบื้องให้กระเจ้าทำความสะอาดไปแล้วก็ได้ <laughs> เธอหนาบ่ได้บ่ได้เธอหนาเนี่ย
ไม่ได้บ่
อืม มันฮ้อน ลวกลิ้นลูกลิ้งเนี่ยเฮ้ย
แล้วกินข้าวบ่แซ่บ
ลองกินข้าวแซ่บๆน้องมอสว่ะเบิดเลยข้าวผัดกะเพราจานนะกินลงไปบาดนี้บ่มีรสชาติเลย
ทำบ่แข็งนะเอาทำแข็งหรือยาโล
ใช้ข้าวนะพี่
คนจะได้อีกวะ
จังว่าเฮาก็ได้
ท่านคือเอาน้ำมาดอมาดอนนะแข้งเขา
อันลีบ่
คือข่อยป้าที่สาว
เฮาก็ย่านมันเป็นนั่นน่ะพังเบิ่ง
ถ้ามันถ้ามันอ่อนก็เอา
อืม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหนึ่งให้ ลงไฟแล้วบาทนี่ อืม เอาเด้อป้าเกิบ นายแมงมันแมงมันพี่ ลูกไงนึงเนี่ย นี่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 
มีป่าไม่ใช่
นี่นี่แมงมันนี่
โอ้ยบ่เฮ็ดหดหนึ่งมัน
อืม
น้องตัวน้องมักไปเอ้า
อ่า ตัวโน่ไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียน
อืม
มีใส่น้อย
อืม
เอา
ตัดภาพมาทางนี้พี่น้องบาทนี่ฮอดไฟแล้วฮักก็แล้วให้หนึ่ง ไปเวียนเทียนทางไหนมอดคืนนี่
เวียนเทียนบักนัวบ่ลุงอี
ฮะ
เดี๋ยวเขาพาไปหนีสาว
เอา
ไว้นั่งเบิ่งเขาลุ่มสาวจ้ะลูกโอ้ย
โอ้ยเนาะร้านข่อย
เจ้าคือบ่ล้ม
ผู้สาวเต็มเตียงแล้วจะนั่งเบิ่งเขาลุงเลย น้อมใจ
เออ โอ้
สี่คน
ว่าจะไปเวียนเทียนกับค่ะเขาไปพาไปล่มสาว
แม่นไม่ว่าเขาเวียนเทียนแล้วขาผ้าหาแต่หมู่
อืม หมู่ล่มสาวเพิ่นเพิ่นนั่งเงานอนบาดนี้เอ้าเจ้าเอ๋ย
ฮัลโหลปรินเฮือนนี่เฮือนนั่น
อ่ะ
ลูก เจ้ารับแห่งทีเขาหามเอ้ยว่ะ
<laughs>
คันนางว่าก็ซื้อแล้วเขา
ก็มีอยู่ได้มอดหญ้าก็ดีนี่นะพายข่อยนี่
โอ้ยอย่างก็จะว่าหยาแล้วก็จะว่า
หญ้าคือกันแล้วกับนาเอาซินเจ้านะเกี่ยวใส่กันรถ ข่อยไว้ให้งัว
งัวบ่
หลายกับโบหลายเท่าหน้าเอาซินเจ้าหน้าเอาซินเจ้าหลายอีหลี แถวฟ้ายนี่บ่ค่อยงามพี่น้องบ่คืออยู่อันไฮ่นา ทางเบิ่งทีมงานและคันทีมงานหลายก็สิ เอาพายเทิงนี่มานำเลยนี่ คันมีแต่เท่านี้เฮาก็สิเกี่ยวทางรถเพราะว่าเฮาสิได้ขนรถเด้นี่ มันสถานการณ์สภาพอากาศเฮาก็จักแนวใดพี่น้องเอ้ยบ่น่าไว้วางใจ มีคู่ฝนอยู่มื้อเช้านี่มีขี้เมฆ ทางทิศตะเวนออก
ทั้งหมดได้มาลงกะเฮ็ดน้อยเอาเนาะฮัม
เออป้าใส่สองกำสามกำเอา อืม ใส่สองสามกำเอาละ มันกันวางยากมันมีน้ำพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรก็บ่ลงเนี่ยมันฝนตกหากระเซ้าเนาะ
ก็บอกซักมาเอามาดูนะลูก
จากดูแล้วเนาะ โอ้ยปีมาปีหน้าคะแนนเนี่ย ยังมีน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แล้วพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุมองสุบอน ที่ติดตามรุ่นรุ่นน้ำกันพี่น้องทีมงานเฮาสิมาจักคนมื้อนี้ตอนสายๆอยู่ดีแม่งสุขุสุคนพี่น้องพอกันคลิปนะสบายดี